แก้สมการเชิงอนุพันธ์ของสมการเอกพันธ์นะคะ โจทย์กำหนดให้ก็คือ xy บวก y ยกกำลังสอง dx ลบด้วย x ยกกำลังสอง dy เท่ากับศูนย์นะคะ ขั้นตอนแรก เราจะแทนค่า y เท่ากับ vx และ dy เท่ากับ v dx บวก x dv นะคะ บรรทัดแรกจะได้ xy บวก vx ยกกำลังสอง dx ลบด้วย x ยกกำลังสอง v dx บวก x dv เท่ากับศูนย์นะคะ จากนั้นบรรทัดที่สองคือการกระจายกำลังสองตัวนี้เข้ามาในสกาสมการตัวนี้ ก็จะได้ x กำลังสอง v บวกด้วย x กำลังสอง v กำลังสอง dx ลบ x กำลังสอง v dx บวก x กำลังสาม dv เท่ากับศูนย์นะคะ ต่อมา บรรทัดที่สามจะได้ x กำลังสอง v dx บวก x กำลังสอง v กำลังสอง dx ลบด้วย x กำลังสอง v dx ลบ x กำลังสาม dv เท่ากับศูนย์ค่ะ จากนั้นเราจะตัดตัวสมการที่เหมือนกันก็คือ x กำลังสอง v dx ก็จะเหลือตัวนี้ค่ะ คือ x กำลังสอง v กำลังสอง dx ลบด้วย x กำลังสาม dv เท่ากับศูนย์ จากนั้นย้ายข้างสมการที่เป็น x ก็คือตัวนี้ค่ะ ลบ x กำลังสาม dv ย้ายมาอยู่ฝั่งขวาก็จะได้เป็น x กำลังสอง v กำลังสอง dx เท่ากับ x กำลังสาม dv ค่ะ จากนั้นขั้นตอนที่สองนำ x กำลังสาม v กำลังสองมาหารทั้งสมการ ก็จะได้ x กำลังสอง v กำลังสอง dx หารด้วย x กำลังสาม v กำลังสองเท่ากับ x กำลังสาม dv หาร x กำลังสาม v กำลังสองค่ะ จากนั้นเราก็จะมาตัดสมการนะคะ x กำลังสอง v กำลังสองตัดกับ x กำลังสาม v กำลังสองก็จะเหลือ x เดียว อีกฝั่งหนึ่งตัด x ยกกำลังสามกับ x ยกกำลังสาม v ยกกำลังสองตัวนี้ ก็ฝั่งนี้ก็จะเหลือแค่ v กำลังสอง จากนั้น ก็จะได้สมการตัวใหม่ คือตัวนี้จะได้ dx ส่วนด้วย x เท่ากับ dv ส่วนด้วย v กำลังสองค่ะ ขั้นตอนที่สามคือการอินทิเกรตทั้งสมการก็จะได้อินทิเกรต dx ส่วน x เท่ากับอินทิเกรต dv ส่วนด้วย v กำลังสอง จะได้ log x เท่ากับอินทิเกรต v ยกกำลังลบสอง dv นะคะ ต่อมาบรรทัดนี้จะได้ log x เท่ากับลบหนึ่งส่วน v บวกด้วยตัวแปรคงที่ c ขั้นตอนที่สี่ แทนค่า v เท่ากับ y ส่วน x ก็จะได้ log x เท่ากับลบหนึ่งส่วน y ส่วน x บวกตัวแปรคงที่ c คำตอบที่ได้ก็คือ log x เท่ากับลบ x ส่วน y บวกตัวแปรคงที่ c นะคะ และนี่ก็จะเป็นการแก้สมการเชิงอนุพันธ์ของสมการเอกพันธ์ค่ะ